กองทัพอิสราเอลนั้นเปิดเผยในวันศุกร์นะครับว่าได้สังหารตัวประกันอิสราเอล 3 คนอย่างไม่ได้ตั้งใจระหว่างปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซาครับคุณผู้ชมโฆษกของกองทัพอิสราเอลนะครับระบุในวันศุกร์ว่ากองทัพอิสราเอลพบตัวประกันทั้ง 3 และมีความผิดพลาดในการระบุตัวบุคคลเหล่านี้ โดยพลาดคิดว่าเป็นภัยคุกคามนะครับพร้อมกับบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าตัวประกันเหล่านั้นหลบหนีจากการถูกควบคุมตัวหรือว่าถูกทิ้งไว้กันแน่ซึ่งทางกองทัพแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและบอกว่าจะเร่งสอบสวนเรื่องนี้โดยเร็วนะครับ การเสียชีวิตของตัวประกันอิสราเอลเกิดขึ้นในกาซาซิตี้ที่ทหารอิสราเอลปะทะเดือดกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทั้งยังได้รับการเปิดเผยในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทางการสหรัฐระบุว่าอเมริกาและอิสราเอลนั้นกำลังหารือกรอบเวลาในการลดความรุนแรงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะเห็นว่าการต่อสู้อาจดำเนินไปหลายเดือนจากนี้ครับคุณผู้ชม สำหรับการสู้รบในกาซานะครับ ยังคงคุกรุ่นในวันศุกร์ระหว่างที่สหรัฐออกโรงกดดันอิสราเอลในเรื่องยุทธศาสตร์การต่อสู้ของอิสราเอลในสงครามกาซาส่วนฮามาสนั้นก็ยิงจรวดถล่มตอนกลางของกาซาทำให้นครเยรูซาเล็มนั้นต้องเปิดไซเรนเตือนภัยเป็นครั้งแรกในช่วงหลายสัปดาห์แต่ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บในการโจมตีดังกล่าวนะครับ อิสราเอลนั้นยังคงเดินหน้าโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินต่อเนื่องในวันศุกร์รวมทั้งที่เมืองราฟาทางใต้ของฉนวนกาซาทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1คน เจค ซัลลิแวนนะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐกล่าวในวันศุกร์ว่าหลังจากหารือกับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูและรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอาฟ กาลันต์ในกรุงเทลอาวีฟ สหรัฐนะครับเชื่อว่า ไม่มีเหตุผลที่เหมาะสมนะครับที่อิสราเอลนั้นจะยึดครองกาซาในระยะยาว นอกจากนั้นนะครับแจ็ค ซัลลิแวนก็ยังได้พบหารือกับประธานาธิบดีปาเลสไตน์มามุด อับบาสเพื่อคุยกันนะครับเกี่ยวกับอนาคตของดินแดนปาเลสไตน์หลังสงครามซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐได้กล่าวรวมถึงการนำกองกำลังความมั่นคงปาเลสไตน์ที่ถูกฮามาสยึดบทบาทไปในกาซาเมื่อปี 2007 กลับมานะครับด้านรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลนะครับกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนจากนี้นะครับที่กองทัพอิสราเอลจะชนะกลุ่มฮามาสได้ สำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติชื่อย่อ OCHA เปิดเผยในวันศุกร์ว่าผู้คนในกาซาที่ไร้ที่อยู่อาศัยนับหมื่นชีวิตกระจุกตัวอย่างแออัดในราฟาตั้งแต่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาและเผชิญกับความแออัดและขาดสุขอนามัยที่ดีจนอาจนำไปสู่ความ กังวลนะฮะแล้วก็อาจจะนำไปสู่การระบาดของเชื้อโรคในพื้นที่ดังกล่าวด้วยคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ